สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน ช่องที่รวบรวมไอเดียการสร้างบ้าน ทุกแนวมาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกัน สำหรับไอเดียแบบบ้านวันนี้ที่นำมาฝาก เป็นแบบบ้านชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์น แนวโทนสีส้มสะดุดตา เชื่อว่าสวยงามไม่แพ้บ้านอื่นๆเลยค่ะ หลังคานั้นถูกออกแบบเป็นเพิงแหงน แถมยังมุงด้วยเมทัลชีท เชิงชายสีเขียวเข้ากับฝ้าเรียบสีขาวมากๆ หากสังเกตดีๆ ใต้ฝ้านั้นกุด้วยไม้เทียมสีส้ม ถือว่าเลือกสีมาได้ช่างสดใสซะเหลือเกิน สีของตัวบ้านเป็นโทนสีเทาซะส่วนใหญ่ พื้นบ้านมีการยกตัวสูงขึ้นเล็กน้อย เลือกใช้สีส้มมาทาในส่วนของฐานและเสาทั้งสามต้นหน้าบ้าน เสาสีส้มที่เด่นเป็นสง่านั้น มีการประดับด้วยโคมไฟบนหัวเสา เพื่อใช้ส่องสว่างมายังพื้นที่ม้านั่งยาว หน้าระเบียง มีการเสริมหลังคา เพื่อทำเป็นเพิงพัก รับอากาศดีๆข้างนอกได้ ม้านั่งยาวที่ทำจากไม้เทียม เสริมด้วยโครงเหล็ก แข็งแรงและมั่นคง บริเวณมุมหน้าบ้านมีความสวยงาม พร้อมลานพื้นปูนรอบบริเวณพื้นที่ของบ้าน มุมมองข้างนอกเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ มุมของด้านหลังบ้านที่มีการเสริมโครงเหล็กหนาแน่น เพื่อทำเป็นโรงจอดรถด้านหลัง มีพื้นที่ที่โล่ง พื้นนั้นเทด้วยปูนตลอดแนว พร้อมจัดทำประตูทางเข้าทางออกด้านหลังบ้าน ซึ่งสามารถใช้งานได้ ในส่วนของด้านข้างที่ทำเป็นโรงจอดรถ พื้นที่กว้างขวาง สามารถจอดรถได้หลายคันเลยนะคะ มุมมองด้านนอกที่เผยให้เห็นโทนสีของตัวบ้าน มีการตกแต่งประดับด้วยกระถางต้นไม้ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับภายในตัวบ้านด้วย ภายในโล่งกว้างด้วยโทนสีภายในที่ใช้นั้นเป็นสีฟ้าพาสเทล ทำให้ดูสดใส พร้อมทั้งพื้นที่ปูด้วยกระเบื้องสีขาว สบายตา ส่วนฝ้าเพดานนั้นเป็นแบบเรียบ ซ่อนดวงไฟไว้อย่างสวยงาม ภายในโถงกลางบ้านที่ดูโล่งและกว้างมากๆ ติดเครื่องใช้ไฟฟ้าชิดกับผนัง เพื่อประหยัดพื้นที่ ดวงไฟหรูหรากลางห้อง ส่องสว่าง สวยงามดูโดดเด่นภายในตัวห้องโถง โถงทางเดินหน้าห้องนอนที่มีประตูในแบบสไตล์โมเดิร์น การแบ่งห้องใช้งานที่จัดมาให้มีห้องนอนติดกัน และมีพื้นที่ส่วนของทางเดินกลางห้องโถง ทะลุไปยังส่วนด้านหลังบ้านได้อีกด้วย ภายในตัวห้องนอนตกแต่งเป็นโทนสีเขียวพาสเทล สวยโดดเด่น พร้อมทั้งเครื่องปรับอากาศ แถมยังมีหน้าต่างช่วยรับแสงและถ่ายเทอากาศได้เป็นอย่างดี ในส่วนของห้องครัวนั้น อาจจะถูกอกถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆคนอย่างแน่นอน สำหรับการก่อตั้งเคาน์เตอร์ปูน กุด้วยกระเบื้องลายสวย พร้อมซิงค์น้ำ และการ built-in ของใช้ภายในห้องครัวได้อย่างลงตัว ในส่วนของห้องน้ำที่จัดมาให้นั้น เป็นการตกแต่งโทนสีฟ้า ดูสดใส และดูสะดุดตามาก มีพร้อมทั้งเครื่องสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำ บ้านหลังนี้โดยรวมแล้วประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และห้องโถงรับแขก ซึ่งมีขนาดพอเหมาะและพอดี แถมที่สำคัญยังมีโรงจอดรถในพื้นที่ที่กว้าง และทั้งหมดนี้เป็นไอเดียแบบบ้านที่เรามานำเสนอให้เพื่อนๆกันในวันนี้ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบ้าน หรือกำลังปลูกสร้างบ้านอยู่ ยังไงความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ สำหรับวันนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ